ท่านผู้ชมครับมาที่ห้องครัวศาลาริมน้ำของแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลเช่นเคยนะครับช่วงนี้เรามาทำกล้วยน้ำว้าที่หามๆครับเราทำกล้วยทอดกันท่านผู้ชมครับกล้วยทอดที่ผมว่าจะบอกว่าง่ายก็ง่ายนะครับจะบอกว่ายากก็ยากแต่เดี๋ยวมาดูกันครับว่าง่ายหรือยากแล้วก็วิธีการทำยังไงที่จะค่อนข้างที่จะเรียกว่า อร่อยอยู่เหมือนกันนะครับแม้เหมือนกับชมตัวเองไปเอาแป้งข้าวเจ้าแป้ง สาลีรวมกันก่อนครับ ผมมาใกล้ๆหน่อยเราก็เอาของแห้งรวมกันก็คือใส่เกลือ แล้วเราก็มีผงฟูเราก็เหมือนกับต้องคนหน่อยเดี๋ยวผมก็เอาแส้คนหน่อย ผสมทิ้งไว้ก่อนครับเดี๋ยวเรามานวดกันเรามาดูของชื้นก่อน ก็มี น้ำตาลปี๊บครับแล้วก็น้ำปูนใสครับ ก็ประมาณเกือบเต็มถ้วยแล้วครับค่อนๆถ้วย ผมขอเอาเขาผสมรวมกันก่อนเพราะว่าน้ำตาลเราต้องนวดกับความชื้นเพราะไม่งั้นก็จะละลายยากถ้าเราไปผสมในแป้งเงี้ยนะครับแต่ถ้าสมมุติว่ามี blender ปั่นก็จะดีเหมือนกันนะเดียวจบเลย น้ำมันเราก็เตรียมร้อนไว้แล้วด้วยแต่กล้วยเดี๋ยวเราผ่าทีหลังครับแต่พูดถึงแล้วระหว่างที่ละลายน้ำตาลเนี่ยกล้วยเวลาเราเลือกเนี่ยเลือกให้เป็นแบบเขียวเหลืองเนี่ยหามๆอย่างนั้นจะดีมากกว่านะครับอันนี้น่าจะสุกไปนิดนึง นะครับเมื่อเช้านี้หาก็แบบอันนี้เตรียมไว้เมื่อวานก็เลยสุกซะก่อนอีกแหมสุกไปสักหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรครับเอาเป็นว่า ท่านผู้ชมรู้ด้วยกันพร้อมกับผมก็แล้วกันนะครับว่าเราต้องการ กล้วยน้ำว้าที่ห่ามๆหน่อยนะครับก็คืออมเหลืองเล็กๆนะครับท่านผู้ชมครับน้ำปูนใสเนี่ยเราต้องนึกไว้เลยว่าอะไรที่เราทำด้วยแป้งและถ้าใส่น้ำปูนใสเนี่ยมันก็จะกรอบนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยเลือกใช้น้ำปูนใสใส่แทนน้ำปกติไป เดี๋ยวเราก็จะผ่านกรองนิดนึงครับน้ำปูนใสเราใส่หมดเรียบร้อย ผมก็ขอกรองหน่อยเพราะว่ามั่นใจว่าให้น้ำตาลปี๊บเราละลายหมดนะครับ เอาละครับเรียบร้อยส่วนผสมแรกได้เรียบร้อยนะครับเป็นน้ำปูนใสกับน้ำตาลจากนั้นเรามาดูแป้งของแห้งของเรากันเราก็ค่อยๆใส่นะครับ ส่วนผสมเขาค่อยๆนวด ถ้ามีเครื่องที่บ้านนะแล้วก็ตีนวดอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ค่อยๆนวดไปเรื่อยๆ ต้องพยายามนวดให้เขาไม่เป็นก้อนนะครับมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ใส่เนื้อมะพร้าวขูดครับลงไปในแป้งของเราด้วยหนึ่งถ้วยอย่างนี้งาครับนี่ พอใส่ถั่วไปในนี้ด้วยท่านผู้ชมครับสูตรนี้นะเวลาเราทำเสร็จแล้วเนี่ย จะเป็นเผือกจะเป็นมันเทศเป็นกล้วยนี่ได้เลยครับเดี๋ยวเรามาดูกล้วยครับ ก็ผ่าเป็นสัก3นะครับ3ชิ้น เราลองทอดกันครับ เวลาทอดก็ไม่ต้องให้ร้อนมากนะน้ำมันครับ แล้วก็ให้ติดกับถั่วของเราด้วย รอสักครู่ครับค่อยๆทอดให้เขาเหลืองแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นยังไง ท่านผู้ชมครับเหลืองเรียบร้อยแล้วผมค่อยๆคีบมาทีละชิ้นนะครับ คีบมาทีละชิ้นจะได้เห็นสีว่าเขาสวยพอดี ผมก็ใช้ตะแกรงตักแป้งที่อยู่ในกระทะนี้นะครับออกมาด้วยอันนี้แหละครับได้แล้ว กล้วยทอดของเราครับแต่ว่าเมนหลักก็คือว่าเราจะต้องมีน้ำตาล นะครับมีแป้งทั้งสองอย่างแล้วก็มีน้ำปูนใสในสูตรนี้นะครับสูตรอื่นไม่เป็นไรครับตามสูตรเรียกว่าสูตรใครสูตรมันแต่ตามสูตรนี้ก็เป็นอย่างนี้แต่ถ้าใส่งาใส่ถั่วแล้วแต่ครับแต่ต้องมีกล้วยนะครับเพราะว่าเป็นกล้วยทอดแล้วก็ทอดออกมาเป็นแบบนี้ทอดไฟที่เป็นไฟ กลางนะครับออกมาให้เหลืองสวยงามอย่างนี้เลยนี่ครับท่านผู้ชมครับกล้วยทอดสูตรของยอดเชฟไทยละครับแล้วก็ลองทำชิมกันดูนะครับ ท่านผู้ชมครับกล้วยทอดสูตรยอดเชฟไทยก็เป็นอย่างนี้แหละครับหน้าตาออกเป็นอย่างนี้ผมเชื่อได้ว่าหลายๆท่านเนี่ยอยากจะทำทานเองที่บ้านแต่ว่าไม่มีสูตรวันนี้ได้สูตรไปแล้วแล้วก็ ลองดูนะครับช่วยกันเตรียมกล้วยช่วยกันผสมของแห้งสองชิ้นค่อยๆเอากล้วยผ่าครึ่งนะครับเป็นชิ้นๆลงไปทอดในน้ำมันแหมผมว่ามีความสุขเชียวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผม ขอชิมก่อน แล้วผมก็ชอบมากตรงกลางๆเนี่ยอย่างที่บอกครับมันกรอบข้างนอกแล้วกล้วยเนี่ยถ้าเราได้ห่ามพอดีเนี่ยมันก็จะไม่เละมากแล้วก็ไม่แข็งมากจะได้กล้วยที่หอมและสุกพอดีครับในระหว่างเดียวกันก็จะมีงาเล็กๆมีถั่วด้วยที่กัดกรุบๆลงไปนะพร้อมกับเราเคี้ยวกล้วยทอดของเราเนี่ยครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับเรียกว่า ไม่ผิดหวังครับถ้าตามสูตรจดไม่ทันก็ YouTube ก็จะมีลงอยู่นะครับแล้วก็ตามจดเอาดูนะครับสูตรก็เป็นแบบนี้ง่ายๆไม่มีอะไรขั้นตอนเยอะมากเท่าไหร่แต่ว่าวิธีการทอดต้องไม่รีบร้อนต้องไม่ใจร้อนนะครับทอดไฟใจเย็นๆไปเรื่อยๆก็ค่อยๆเหลืองนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับยอดเชฟไทยก็หมดเวลาแล้วครับสัปดาห์หน้ามาพบกันใหม่ครับทางช่อง 5 นะครับ 4:30 นเอาละครับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ